สวัสดีครับจารย์นะครับ มาต่อกันนะ เดี๋ยวถัดไปไม่ยากแล้วครับ เมื่อกี้ toggle นานไปหน่อยถัดไปจะเป็นเรื่องของการปิดเปิดแบบต่างๆนะครับ เรามี push button แล้ว เรามี toggle แล้วนะครับอีกตัวหนึ่งไม่แน่ใจวันนี้จะได้กี่ตัวนะครับ มันเรียกว่า self holding นะครับสำหรับคนที่เขียนเป็นอยู่แล้ว ก็ข้ามไปได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่เพิ่งมา PLC กันใหม่ๆ ก็ลองดูกันก่อนนะครับ หน้าตาของวงจร self holding เป็นอย่างนี้นะ เดี๋ยวอาจารย์จะใช้สวิตช์ x2 นะครับ เป็นปุ่มกด แล้วจะใช้ output เป็น y2 วิธีการ self hold นะครับ ก็คือเราจะต้องมีnormally open นะครับ ของสัญญาณ output นะครับ ซึ่งก็คือ y2 ตรงนี้ แล้วก็เลือกตรงนี้นะครับ ให้เป็นรูปนี้ นี่นะครับ พอกดปื๊ดนะ แล้วก็กดโอเคนะครับ มันก็จะเอาสัญญาณ normally open ของ y2 นะครับ มาจิ้มเข้าตรงนี้เพื่อที่จะทำให้เกิดความ self hold นะครับ หรือว่าคงสัญญาณนั่นเอง โอเค นั้นแปลว่าเวลาที่เรากดปุ่ม X นะครับ เดี๋ยวจันจำลองให้ดูแล้วกันเนาะ เราก็กดเหมือนเดิม convert แล้วก็ build ไปนะครับ อันนี้เดี๋ยวจันปิดตรงนี้เลยแล้วกันนะ จะได้ build เร็วขึ้นนะครับ โอเค นั้นจะเห็นว่าเวลาที่เรากดนะครับ Shift Enter x2 นะครับ y จะทำงานละ ทีนี้พอ y ทำงานนะครับ สัญญาณ y ตรงนี้มันจะมา self hold หรือว่าคงสัญญาณไว้ เราสามารถปล่อยมือจาก x 2ได้ เพราะว่าคราวนี้สัญญาณ y เป็นตัวเลี้ยงให้คงสัญญาณตัวเองนะครับ ทีนี้ไอ้วงจรประเภทอย่างเงี้ยมันจะต้องมีตัวตัดสัญญาณนะครับ เพื่อที่จะทำให้การคงสัญญาณมันขาดไป หน้าสัมผัสที่เขาใช้ในการตัดสัญญาณก็จะเป็นหน้าสัมผัสที่เรียกว่า normally close นะครับ ดังนั้นเดี๋ยวในโจทย์ในหนังสือจะใช้ x3 นะครับเป็นตัวตัดดังนั้นเราก็เลือกตรงนี้ให้เป็นนี่นะครับใครที่แบบใช้บ่อยๆ ก็จะกด F6 นะ จันใช้ไม่บ่อยนะครับ x3 เป็นตัวตัด พอเรามี x3 ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราลอง build ดูโอเค ถ้าเรากด x3 นะครับ x3 ก็จะเป็นตัวตัดตัว self hold นะ ตัวคงสัญญาณ ตัวสวิตช์ตัว y 2นะครับ ก็จะหายไป เอาใหม่นะอีกทีนะครับ สมมติว่าถ้าเรากด x แล้วเราปล่อยนะครับ ปล่อยได้ เพราะว่า y 2จะคงสัญญาณไว้ ถ้าเราต้องการจะตัดมัน เราก็กด x 2นะครับ เป็นการตัด จบ อ่ะ save ใน got ทำแบบเดียวกันเลย อันนี้เดี๋ยวจันทำไวละง่ายละครับ จัน copy x 0มา 2 ตัว 1 2 จัน copy y มา 1 ตัว เป็น y 2แล้วกันนะครับจะ double click แล้วจันก็แก้ตรงนี้ให้เป็น y 2แล้วจันก็ไปแก้ text นะครับ ให้เป็น y 2ซะ โอเค สวิตช์ตัวนี้จารย์เปลี่ยนเป็น x 2สวิตช์ตัวนี้จารย์เปลี่ยนเป็น x 3แล้วกันนะครับ โอ้ อย่าลืมแก้เทคด้วยเด้อ เป็น 3 เนอะ โอเค ตอนนี้จารย์ดับเบิลคลิกไปแก้เทคให้เป็น x 2ซะ ใช้เลขตามอาจารย์ไปก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าอาจารย์ดีไซน์เอาไว้แบบพอดีกับ Input Output ของ PLC FX แหละ ดังนั้นก็ไปตามนี้ก่อน สมมติจารย์ดับเบิลคลิกนะครับจารย์เปลี่ยนตัวสไตล์ให้เป็นสีเขียวละกัน เพราะว่าอันหนึ่งจะเป็นสัญญาณ on เนาะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นสัญญาณ off นะครับ ดังนั้น off จะเปลี่ยนเป็นสีแดงละกัน ประมาณนี้ ดังนั้นก็ประมาณนี้นะครับ พอเราได้เสร็จปุ๊บนะ ลองเซฟนะครับ แล้วก็ลองรันดู อัปเดตนะครับ นะแล้วก็เดี๋ยวจะเปิด GX เทียบกันเนาะ2ตัวนะครับ เนี่ยนะจันว่ามันมี got ด้วยเนี่ยมันก็ทำให้เราเรียน GX Work ได้สนุกขึ้นนะครับ เวลาเราเขียน ladder อะไรเราก็ไม่ต้องมานั่ง force สัญญาณเราก็มากดจริงเลยที่ปุ่มอย่างนี้นะ เนี่ยนะครับ เวลาที่เรากด x2 x2 ก็ทำงาน เวลาที่เราปล่อยมือนะครับ x2 ก็ปล่อย แต่ว่าตอนเนี้ยตัว y 2มา self hold นะครับ มาคงสัญญาณเอาไว้ แล้วเวลาที่เรากด off ตัว x 3นะครับ พอเรากดปึ้ง x 3ก็จะทำงาน แล้วมันก็จะตัดวงจรคงสัญญาณให้นะครับ นี่เห็นไหมกดปุ๊บ โอเค ก็เป็น on off อีกแบบหนึ่ง เขาเรียกว่า on off แบบที่มีวงจรคงสัญญาณนั่นเอง อ่ะก็ไปเล่นเอานะครับ เดี๋ยวดูคลิปก่อน 5 นาทีเหรอ เฮ้ย เอาต่อเลยแล้วกันนะ ถัดไปเนี่ย อีกสักอันหนึ่งแล้วกัน เป็น set reset อันนี้ง่ายเลยเว้ย set reset เนี่ย เดี๋ยวจันจะใช้เมื่อกี้จันใช้ x 3แล้วนะ เดี๋ยวจันจะใช้ x 4นะครับ x 4ตัวนี้ แล้วจันจะใช้ตัวนี้เป็น reset ก็เป็น x 5แล้วกัน ก็จะใช้ x เป็นสวิตช์เปิด x 5เป็นสวิตช์ปิดนะครับคำสั่งที่เราใช้ก็คือ set นะครับ set set สมมติจะไป set y x 4ใช่ไหมเอาให้ตรงเลยแล้วกันนะ เป็น set y 4นะครับ จะได้ดูง่ายๆ set มันเหมือนการ on อ่ะ มันคือการสั่งให้สัญญาณเป็นบวก ส่วน reset นะครับ rst นะ ไม่ต้องพิมพ์ reset อย่างนี้นะครับ ไม่เอาอย่างนี้นะ ใน PLC มันรู้จัก RST เป็น reset นะครับ แล้วเราก็ y 4 เลขตัวเดียวกัน reset คือการ off ก็คือการสั่งให้สัญญาณมันกลายเป็น 0 ก็ 0 1 0 1อะครับ เข้าใจง่ายๆ ดังนั้นตอนนี้กลายเป็นว่าเรากำลังใช้ปุ่ม x4 เป็นปุ่ม on แล้วก็ใช้ปุ่ม x5 เป็นปุ่ม off นะครับ ก็จะดับสวิตช์ตัวนี้ โอเค พอทำเสร็จปุ๊บ แล้วก็ออนไลน์บิวไปนะครับ Shift F4 อ่ะในตัวหน้าจอ got เดี๋ยวเราก็เล่นแบบเดียวกันง่ายๆเลย เดี๋ยวจะก๊อปชุดนี้มาทั้งชุดเลย Ctrl C Ctrl V มานี่ จันเปลี่ยนตัวนี้ให้เป็น x 4แล้วกันนะครับ แล้วในตัว text จันเปลี่ยนตัวนี้ให้เป็น x 4แล้วจันใส่คำว่า set ละกัน จะได้รู้ว่านี่เราใช้คำสั่ง set อยู่ ส่วนตัวนี้จันใส่เป็น x 5แล้วใน text จันก็เปลี่ยนเป็น x 5แล้วจะใส่คำว่า rst แล้วกันนะครับ เราจะได้รู้ว่าเราใช้คำสั่ง rst อยู่ แล้วตัวนี้หลอดไฟนะครับ เราเปลี่ยนให้เป็น y 5เอ้ย yc แล้วก็ตัว text นะครับ เปลี่ยนให้เป็น yc แล้วก็กดโอเค แปลว่า work นี้เราใช้เป็น set reset นะครับ save ก่อน ตอนนี้เราไม่ได้ใช้ y 3เนาะ เรายังไม่ได้ใช้ y 5เดี๋ยวเราไล่ step y ไปตามสวิตช์ x แล้วกันนะ เราจะได้ดูง่ายนะครับ เดี๋ยวตอนไล่จะได้ไม่งง save แล้วก็อัปเดตนะครับ มาเดี๋ยวดูกัน เนี่ยครับ x4 เราคือคำสั่งเซตเนาะ พอเรากด x4 นะครับ นี่เห็นไหมตัว x4 ก็จะทำงาน เราสามารถปล่อยมือได้เลย เพราะว่าคราวนี้ y4 จะทำงานค้างเลยนะครับ เพราะว่าการเซตเนี่ย มันคือการสั่งให้ทำงานค้างเลย แล้วถ้าเกิดเราต้องการจะปิดหลอดไฟ Y4 นะครับ จะ off มัน เราก็กด X5 เพราะ X5 คือคำสั่ง reset พอเรากด X5 ปุ๊บคำสั่ง reset ทำงาน เราสามารถปล่อยมือได้เลย เพราะว่าคราวนี้ Y4 ก็ off ไปเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นจะเห็นว่าณตอนนี้ครับสิ่งที่เรามีเนี่ย มันจะคล้ายๆกันเลยนะ เราก็เลือกเอาว่าเราจะใช้แบบไหนเนาะในการทำงานก็ใช้แบบไหนก็ได้ เดี๋ยวถัดไปจะมีอีกสัก 2-3 แบบแล้วกันนะครับ เอาละงั้นเดี๋ยวคลิปนี้ ไว้ประมาณนี้ก่อนละกันเนาะ8 นาทีละไปแล้วครับ เดี๋ยวมาต่อกัน